แซ่บแซ่บ darling นี่ มาค่ะมา แซ่บแซ่บนำกันขนมจีนเหนียวเหนียวเลยนี่เห็นไหม วันที่เราหยุดนะคะเนี่ยก็ได้มีเพื่อนนั่งกินส้มตำค่ะ แซ่บหลายเนาะ แตงโมแก้เผ็ดบ่ลูก โอ้ยแซ่บคัก ผัก ที่น้องณลินเก็บมาตะกี้นะคะ เก็บมาแล้วแม่บ้านก็ขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังออกกำลังกายค่ะ น้องณลินเห็นมาไหมใส่เสื้อตัวนี้น้องณลินบอกแม่ขอเปลี่ยนเสื้อได้ไหมคะอยากใส่คือกันกับแม่วันนี้ จัดไปค่ะ กดลูก แซ่บบ่ฮะนี่ นี่คือเสื้อนะคะ เสื้อที่ณลินทำสีกับแม่บ้านทำสีนะคะ เห็นไหมโอ้ยแซ่บคักส้มตำแซ่บอีหลี Napkin for mommy too, please. No for mommy. อ๋อส้มตำส้มตำอาหารเที่ยงนะคะส้มตำวันหยุดกับน้องณลินณลินอยากกินส้มตำขนมจีนค่ะส้มตำขนมจีนไหนณลินอันนี้พายาส้มตำโอ้ยหอมหอมค่ะหอมมากหอมหอมณลินมาชิมมาชิมอันนี้ค่ะมาชิมชิมชิมลูกมาชิมลูกมาชิมแซ่บแซ่บจนขนาดเลยเดี๋ยวไปนั่งกินส้มตำกันณลินนะคะอาหารเที่ยงวันนี้โอ้ยหอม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 จังเลยนี่ เรียบร้อยค่ะ นี่เลย เสิร์ฟสิคะ เสิร์ฟ เสิร์ฟขอเก็บพวกนี้เครื่องตำส้มตำเข้าตู้เย็นแป๊บนะคะเนาะแซ่บแซ่บ darling อาหารเที่ยงง่ายๆ โอเค darling.
Watermelon. Can I sit here?
Yes, darling. Yes, then mommy hold your hair up. Got noodle, darling. Right here. You want soy sauce on your noodle?
Yeah.
Move some toy here. Too many. No room. Thank you, sweetheart. Thank you. Mommy go get you soy sauce, okay?
Okay.
ของมัก ของมัก ของมักแซ่บแซ่บ Oh, I think last Maggie here, darling. All gone. Good here. Gone now to go Asian market. Yeah, no one here.
Is this
Yeah, soy sauce. And here Maggie soy sauce. Same.
water?
Water right here, sweetheart. เผ็ดบ่เผ็ด.